Did you ever wake up and ask yourself,
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Royal Enfield ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกรุ่นใหม่ ที่จะมาขายควบคู่ไปกับ Meteor 350 ที่เปิดตัวมาก่อนหน้า โดยคาดว่าจะเปิดตัวกันในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2564 ซึ่งมันจะเปิดตัวครั้งแรกที่อินเดียนะครับ และก็ตามมาที่เมืองไทยของเรา คาดว่าในงาน Motor Expo 2021 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 12 ธันวาคม 2564 จะมีการเปิดตัวเจ้าสปอร์ตคลาสสิกรุ่นใหม่อย่างเป็นทางการ ย้อนหลังกลับไปเมื่อปลายปีที่แล้ว Royal Enfield ได้เปิดตัว Meteor 350 ครั้งแรกที่อินเดีย วันที่ 6 พฤศจิกายน 2563 จากนั้นอีกเพียงแค่ 12 วัน ก็มาเปิดตัวที่เมืองไทยของเราเป็นประเทศที่ 2 ของโลกครับ วันที่ 18 พฤศจิกายน 2563 และเปิดให้จองอย่างเป็นทางการในงาน Motor Expo 2020 โดยมีตัวเลขการจองอยู่ประมาณ 100 คัน ซึ่งถือว่าต่ำกว่าที่คาดหมายไว้ค่อนข้างมาก การเปิดตัวของ Meteor 350 มี 3 รุ่นย่อยให้เลือกครับ ก็คือรุ่น Fireball 150,000 บาท รุ่น Stella 155,000 บาท รุ่น Supernova 159,500 บาท ซึ่งเป็นราคาที่หลายคนบ่นว่าแพง อีกทั้ง Meteor 350 ในภาพรวมนั้นมันคือ Easy Cruiser ไม่ใช่สปอร์ตคลาสสิกแบบเต็มตัว 100% หลายคนก็เลยยังไม่สนใจเท่าที่ควรนัก ยอดขายของ Meteor 350 ทั้ง 3 รุ่นรวมกันในช่วง 9 เดือนแรกของปีนี้ก็คือปี 2564 ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนกันยายนทำตัวเลขได้ประมาณ 275 คัน ย้ำนะครับว่า 9 เดือนแรกของปีนี้ขายได้ 275 คัน อีก 3 เดือนที่เหลือก็คือเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมนั้น คาดว่าตัวเลขรวมอยู่ที่ประมาณ 400 คันบวกลบ เฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งก็ประมาณ 30 กว่าคันครับ ซึ่งผิดไปจากความคาดหวังของผู้บริหาร Royal Enfield ในเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าแต่เดิมนั้นคาดหวังตัวเลขที่สูงหลายพันคันต่อปี ปัญหาสำคัญที่ทำให้ยอดขายของ Meteor 350 ไม่ร้อนแรงอย่างที่ควรจะเป็น ส่วนหนึ่งก็มาจากปัญหาเรื่องของโควิด -19 ระบาดหนักในปีนี้ ส่งผลให้ตัวเลขการขายทำได้น้อยกว่าที่คาดหมายไว้ค่อนข้างมาก ก็ไม่แน่นะครับว่า หลังจากที่เมืองไทยของเราเปิดประเทศ เศรษฐกิจกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายปีต่อเนื่องถึงปีหน้า ยอดขายของ Meteor 350 อาจจะกลับมาโดดเด่นก็เป็นได้ ในภาพรวมของ Royal Enfield ตลอดทั้งปี ยอดขายทุกรุ่นรวมกัน 9 เดือนแรกที่ผ่านมาอยู่ที่ 1,540 คัน
Bike that
ย้ำนะครับว่าในช่วง 9 เดือนแรกที่ผ่านมายอดขายของ Royal Enfield ทำได้
Do a lot of
1,540 คัน
beforehand to
อีก 3 เดือนที่เหลือ
select the best possible combination or
คาดว่าตัวเลข รวมทั้งสิ้นของ Royal Enfield ในปีนี้จะอยู่
best possible configuration to start up on the first day.
ที่ประมาณ 2,000 ถึง 2,100 คันครับ ถ้าเปรียบเทียบตัวเลขการขายของปี 2563 ที่ผ่านมาที่ทำได้
Generous with the geometry of the bike,
3,122 คัน นั่นก็หมายความว่า
very nimble
ตัวเลขการขายของ Royal Enfield ในปีนี้ลดต่ำลงประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์
This seat,
รุ่นที่เป็นความหวังใหม่
base, the foam,
ที่จะมาเปิดตัวที่เมืองไทยของเรานั้น
the whole process,
มันคือ Sport Classic เครื่องยนต์ชุดเดียวกันกับ Meteor
shape of the bike, every part
350 ในแบบสูบเดียว
that translates
350 ซีซี
customers
แต่ว่าดีไซน์ของมันนั้นจะแตกต่างกัน
definitely munch up the mileage.
เพราะว่า Meteor 350 เนี่ยดีไซน์ออกมาแนวทางของ Cruiser แต่ว่าตัวใหม่จะเป็น Sport Classic เต็มตัว
Physical tests
และก็คาดว่าจะมี
both
3 รุ่นย่อยให้เลือกเหมือนกันกับ Meteor 350 ที่มี
India on the road
Fireball Stella และ Supernova
different to multiple type of tests
จากกระแสข่าวที่อินเดียนะ ครับมันมีชื่อรุ่นย่อยออกมาหลายชื่อมาก
on the road.
เช่น Hunter Sherpa
Mix of riders
และ Roadster
and
ทั้ง 3 ชื่อนี้
Royal
อาจจะเป็นชื่อรุ่นย่อย หรืออาจจะเป็นชื่อรุ่นจริงๆของมันก็เป็นได้ มารอดูนะครับว่าการเปิดตัวครั้งใหม่ของ Sport Classic เครื่องยนต์ 350 ซีซี ที่จะมาขายคู่ไปกับ Meteor 350 นั้นจะออกมาแล้วหน้าตาเป็นอย่างไร สิ่งที่หลายคนคาดหวังเป็นอย่างยิ่งก็คือ เรื่องของการวางราคาที่ดูแล้วคุ้มค่าคุ้มราคา ประเมินได้ครับว่าเจ้า Sport Classic ตัวใหม่ น่าจะมีราคาถูกกว่า Meteor 350 เล็กน้อย อาจจะอยู่ระหว่าง 140,000 ถึง 150,000 บาท ประมาณว่าจะมี 2 รุ่นย่อย 3 รุ่นย่อย หรืออาจจะมากถึง 4 รุ่นย่อยให้เลือกใช้กัน มีหลายท่านนะครับที่คาดหวังราคา 110,000 บาท 120,000 บาท ผมบอกเลยครับว่าเป็นไปไม่ได้นะครับในเวลานี้ เพราะว่าตำแหน่งของ Royal Enfield ที่วางไว้ในเมืองไทยนั้น มันถูกวางไว้เหนือกว่า 4 ค่ายมอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่น ด้วยตำนาน 120 ปีของ Royal Enfield นั้นต้องถือว่าไม่ธรรมดา ทุกคนอาจยังไม่ทราบกันนะครับว่า Royal Enfield นั้นมีการผลิตมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อ 120 ปีก่อน ผ่านสงครามโลกครั้งที่ 1 สงครามโลกครั้งที่ 2 มาถึงวันนี้ยังคงผลิตอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าในช่วงที่ผ่านๆมานั้นหลายสิบปีก่อนหน้าอาจจะขายไม่ดี หรือว่าขายได้น้อย แต่ว่าในช่วงหลังๆมา กระแสของ Royal Enfield กับความคลาสสิกกับชื่อแบรนด์ที่มีอายุมายาวนาน มันจึงกลายเป็นตำนานของรถสปอร์ตคลาสสิกที่หลายคนให้ความชื่นชอบ เพียงแต่ว่าการตั้งราคาทำอย่างไรที่จะให้คนรู้สึกว่ามันดูแล้วคุ้มค่าคุ้มราคาในคลาสของ 350 ซีซี เรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ